สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เมื่อเราพูดถึงตำนานทหารผีแห่งอินโดจีน นักสะสมพระเครื่องแทบไม่มีใครไม่เคยได้ยิน ฟันไม่เข้า แทงไม่ตาย ยิงล้มแล้วยังลุกขึ้นมาได้ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากวัตถุมงคลที่สร้างและปลุกเสกโดยสี่เกจิอาจารย์ชื่อดัง จาด จง คง และอีนะครับทำให้วัตถุมงคลของทั้ง4เกจิอาจารย์ดังได้โดยไม่ต้องปั่นและเป็นที่ต้องการของผู้ที่นิยมพระเครื่องสายเหนียวและแคล้วคลาดครับ คลิปนี้4 มีนาขออาราธนาเหรียญของหลวงพ่อคงที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2484 มาให้พี่ๆเพื่อนๆดูธรรมชาติกัน เหรียญนี้มีอายุประมาณ 80 ปีนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ หมดยุคของการเทียบพิมพ์เทียบตำหนิแล้ว ใครมีพระเก่าธรรมชาติดีๆ อย่าเชื่อการเอาไปเทียบตำหนิกับพระของคนอื่นๆ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะเอาไปเทียบกับเหรียญเก๊ได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากบอกต่อๆกันไป เป็นกำลังใจให้4 มีนาทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เรามาเช็คเหรียญหลวงพ่อคงเหรียญนี้กันนะครับ หน้าเหรียญระบุปีไว้ว่าปี 2484 ดังนั้นเราจะเช็คธรรมชาติเหรียญนี้ทุกจุด โดยจะต้องผ่านอายุมาอย่างน้อย 82 ปีขึ้นไปครับ พุทธศิลป์เป็นรูปหน้าตรงของหลวงพ่อคง ครึ่งองค์นะครับ อยู่ตรงกลาง รายละเอียดใบหน้าครบ คมชัด มีตัวหนังสือรอบอ่านว่าพระอุปัชฌาย์คง วัดบางกะพ้อม ชนมายุ 77 ปี พ.ศ. 2484 ตรงกลางด้านล่างเป็นสัญลักษณ์ดอกจัน ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยัน5หรือยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ และมีอักขระยัน4แถวอยู่ด้านล่าง มีอักษรรอบยันอ่านได้ว่าลาภผลภูนทวี ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อ เหรียญนี้เป็นหูเชื่อมนะครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันนะครับ ถึงแม้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปั๊ม แต่เนื้อเหรียญเป็นเนื้อโลหะผสมแก่ทองแดง เท่าที่4 มีนาศึกษามา เนื้อลักษณะนี้จะเป็นการรวบรวมโลหะและมวลสารหลายชนิดจากทางวัด วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นการหลอมรวมโลหะและมวลสารในขั้นต้นก่อน แล้วจึงนำไปรีดเป็นแผ่นและปั๊มเป็นเหรียญครับ เราจะเห็นธรรมชาติเนื้อเหรียญดูคล้ายเนื้อสำริดใช่ไหมครับ เห็นทั้งกระแสโลหะและออกไซด์หลายชนิดเกิดขึ้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างพิเศษและแตกต่างจากเหรียญที่เราเห็นกันทั่วๆไป โดยเฉพาะเหรียญยุคหลังๆนะครับ ที่ใช้แผ่นทองแดงมาปั๊มเป็นเหรียญเลย แต่เหรียญนี้จะเป็นธรรมชาติแบบเดียวกันหรือคล้ายๆกันกับเหรียญหล่อโบราณยุคเก่าๆครับ เรามาเช็คความแห้งกันนะครับเหรียญหลวงพ่อคงเหรียญนี้ดูธรรมชาติไม่ยากเนื้อเหรียญแห้งดีมากๆกระแสโลหะในเนื้อก็ชัดการเช็คเหรียญเก่าและพระเก่าเราจะดูกันที่ความแห้งก่อนนะครับมองโดยรวมแล้วจะต้องเห็นความแห้งคลุมผิวทั่วไปจากออกไซด์ที่ขึ้นเป็นเม็ดผดหรือคราบแห้งๆและความเก่าตามการผ่านอายุครับ และเนื้อพระจะต้องมีความเหี่ยวตามอายุดูเป็นลอนคลื่นนะครับธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำให้เนื้อพระจะไม่เรียบตึงไม่ลื่นมันเงาเหรียญเก่าผิวเรียบไม่ใช่ตึงรายละเอียดชัดไม่ใช่คมทั้งกระแสโลหะในเนื้อออกไซด์ที่เกิดขึ้นและสะสมตัวกันเกือบเป็นร้อยปีอยู่บนผิวจะเอาที่ไหนมาตึงๆคมๆครับ ผิวตึงๆทำง่ายนะครับผิวเหี่ยวๆนี่แหละครับที่ทำยากบางสายเขาถึงชอบลมดำปิดความใหม่เอาไว้ครับ เวลาพี่ๆเพื่อนๆเจอเหรียญหูเชื่อมนะครับหูเชื่อมก็ต้องเก่า ส่วนมากหูและเหรียญมักจะเป็นเนื้อเดียวกันเราจะต้องดูธรรมชาติทั้งขอบนอกและขอบในของหูด้วยซึ่งตัวเชื่อมหูเหรียญเนื้อทองแดงส่วนมากจะใช้ทองแดงผสมสังกะสีหรืออาจจะเป็นตะกั่วหรือไม่ก็เป็นตามสูตรของช่างในแต่ละครั้งแต่ละวาระนะครับเพื่อให้หลอมละลายได้เร็วกว่าเนื้อเหรียญเมื่อเชื่อมหูเข้ากับเหรียญเนื้อเหรียญเมื่อโดนความร้อนจะได้ไม่ละลายการดูรอยเชื่อมเราก็จะดูที่ความแห้งดูความเป็นโลหะผสมและดูความเก่าตามธรรมชาติเหมือนการดูพื้นเหรียญครับและในเมื่อเหรียญเก่าเนื้อทองเหลืองล้วนๆไม่น่าเก็บรอยเชื่อมแบบทองเหลืองล้วนๆเงาๆตึงๆก็ต้องระวังเช่นกันครับแต่ส่วนมากถ้าธรรมชาติเหรียญผ่านรอยเชื่อมก็น่าจะเป็นไปในทางเดียวกันครับยกเว้นว่าถ้าเจอเหรียญเชื่อมหูมาใหม่นะครับ ส่วนเรื่องขอบเหรียญพี่ๆเพื่อนๆดูกันเอาเองได้เลยนะครับ4มีนาจะไม่พูดถึงจะได้ไม่มีดราม่ากันถ้าจะดูขอบดูแค่ออกไซด์และความเก่าที่เกิดขึ้นในรอยตัดก็พอครับเพราะอยากให้ตัดแบบไหนโรงงานตัดให้ได้หมดตามสั่งตัดแล้วก็ส่งไปโรงแต่งเพื่อแต่งให้ดูเก่าถ้าธรรมชาติผิดอายุจะขอบแบบไหนก็เก๊หมดครับ เวลาที่4มีนาไปเช็คพระเหรียญที่ดูง่ายก็คือเหรียญเนื้อเดิมทองคำก็คือทองคำเงินก็เงินทองแดงก็ทองแดงเหรียญกระไหล่ยังพอได้นะครับเพราะกระไหล่เก่าเรายังเห็นเนื้อเหรียญเดิมถ้าเหรียญลมดำมักจะเอาไว้ทีหลังสุดครับเพราะว่าต้องดูอย่างระวังขั้นสุดตลาดบนเขาเล่นเหรียญตึงๆลมดำราคาแรงๆยกแก๊งกันเลยนะครับ4มีนาเดาว่าเขาต้องบอกว่าเหรียญลมดำนี่แหละครับดูง่ายที่สุดจ่ายตังมาได้เลยไม่เชื่อไปถามแก๊งผมดูได้ เวลาทำคลิปเหรียญปั๊ม 4 มีนาก็จะพูดประจำนะครับว่าให้ดูธรรมชาติครับดูธรรมชาติจริงๆและเรากำลังจะมาถึงหัวใจสำคัญในการเช็คเหรียญเหรียญนี้ก็คือกระแสโลหะและออกไซด์ครับ เราจะเห็นโลหะต่างชนิดผสมกันอยู่ในเนื้อเหรียญเหมือนการหลอมเหรียญเนื้อโลหะด้วยวิธีหล่อโบราณเลยนะครับโลหะทั้งหมดจะยังไม่ได้หลอมรวมกันเข้ากันดีเหมือนเครื่องเหวี่ยงแบบสมัยนี้เราเห็นเกล็ดโลหะหลากชนิดผสมกันเป็นเหมือนกระแส อยู่ในเนื้อดูแล้วแบบนี้คือคล้ายเนื้อสำริดมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับพระเก่ามีรายละเอียดให้เราดูมีธรรมชาติให้เราศึกษาเรียนรู้ได้มากกว่าการนั่งเทียบพิมพ์ส่องหาตำหนิหรือต้องมานั่งจำว่าเหรียญรุ่นไหนตัดขอบแบบไหน หนังสือบางเล่มเขาก็ทำมาเพื่อขายพระของเขาเพื่อสร้างมาตรฐานจากเหรียญที่เขามีอยู่ในมือเก่าก็พอมีสั่งปั๊มมาเองก็เยอะไม่ได้ทำมาเพื่อให้ความรู้พวกเรานะครับ เรามาต่อกันที่ออกไซด์นะครับเมื่อโลหะทุกชนิดจะต้องเกิดออกไซด์ตามธรรมชาติของโลหะแต่ละชนิดออกไซด์ก็คือธรรมชาติที่ใช้ประเมินระยะเวลาการผ่านอายุและเหรียญนี้มีโลหะหลากหลายชนิดผสมอยู่เพราะฉะนั้นออกไซด์ก็จะต้องหลากหลายไปด้วยกระแสโลหะจะอยู่ในเนื้อส่วนออกไซด์จะเกิดจากในเนื้อขึ้นอยู่บนผิวออกไซด์และกระแสโลหะเกิดได้ทั้งเป็นคราบเป็นเม็ดผดเป็นเกล็ดหรือขึ้นเป็นตามุ้งหรือเส้นเสี้ยนได้ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะและความหนาแน่นของโลหะในบริเวณนั้นๆซึ่งจะต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับฝีมือคนยังทำได้ไม่ใกล้เคียงเลยครับ เวลาที่พี่ๆเพื่อนๆดูเหรียญปั๊มเก่าเราจะดูกันที่พุทธศิลป์อย่าให้ถึงกับผิดเพี้ยนรายละเอียดหลวงพ่อครบชัด ยันและอักขระจะต้องถูกต้องทุกจุดส่วนตำหนิในพิมพ์สำหรับเหรียญจะสำคัญกว่าพระเก่าเนื้ออื่นๆต้องดูนิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงขนาดจะต้องเทียบกันจุดต่อจุดเพราะเราไม่รู้นะครับว่าเรากำลังเทียบกับเหรียญหลักแสนหลักล้านเก๊อยู่หรือเปล่าดูธรรมชาติปลอดภัยกว่าครับเพราะคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามอายุพิมพ์ทำได้หมดตำหนิทำได้ทุกจุดยิ่งถ้าไปเจองานรมดำแต่งผิวเทพๆแล้วไม่ดูธรรมชาติโอกาสโดนสูงเลยนะครับแต่ว่างานแต่งผิวเทพๆต้นทุนสูงครับไม่ใช่งานส่งแผงทั่วๆไป พี่ๆเพื่อนๆที่ศรัทธาชื่นชอบและสะสมพระเครื่องเก่าๆเมื่อวางความเชื่อลงได้เราก็จะเริ่มต้นการเรียนรู้ครับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุอาจจะฟังดูยากและไม่สนุกเหมือนการชี้ตำหนิพูดเรื่องเงินหรือพูดเรื่องการซื้อขายราคาแพงๆนะครับเพราะสิ่งพวกนี้เราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีอยู่จริงๆหรือเปล่าหรือว่าแต่งขึ้นมา แต่พี่เพื่อนๆจะสนุกกับการดูพระในมือได้มากขึ้นถ้าดูธรรมชาติเป็น หลายสิบปีที่ผ่านมานี้เขาทำให้เรามองพระเครื่องเป็นเงินนะครับทำให้มูลค่าของพระแพงสูงกว่าคุณค่าของพระแท้ไม่ได้มองเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้ไม่ได้มองไปถึงการเป็นองค์พระไม่ได้มองถึงพุทธคุณและไม่ได้มองถึงคุณค่าที่แท้จริงในความเป็นวัตถุโบราณครับ หวังว่าพี่เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ดีๆจากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและฝากบอกต่อๆกันไปให้คนที่สนใจศึกษาพระเครื่องเหมือนพวกเรากันขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจดีๆและทุกข้อความที่ส่งมาให้ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ